ริญพรจ้าคุณโยมอะไรเนาะเนี่ยวันเพ็ญคุณโยม วาจนา นั่นแหละ เราก็เลย ไม่รู้ จนได้เข้าไปที่เนี่ย คุณโยมรู้ไหมว่า ไปตรวจเจอที่ไหนไปตรวจเลือดตรวจที่อนามัยไม่เจอนะไปตรวจเลือดที่ไหน กรมควบคุมโรคชุมแพ ทุกวันนี้เขาเรียกว่า กรมส่งเสริมสุขภาพ สาธารณสุขชุมแพ นะตอนนี้นะ อยู่ที่ชุมแพอยู่ตอนนี้ยังอยู่เลย ตอนนี้ยังอยู่เลยเพราะว่าเราไปตรวจเลือดเจอที่นั่น ตรวจเลือดเจอโอ้โหเขารัด ยางขึ้น พอรัดแขนปั๊บแค่นั้นแหละโอ้โหเขาฉีดยาอะไรไม่รู้ฉีดยาเข้าแขนเส้นเลือดแล้วปุ๊บพอรัดแล้วทีนี้ เคยเห็นว่าไข้เลือดออกขึ้นตามรูขุมขนแดงจึ้งครึ่งคอยก็เลยป๊าดเกิดมาจาก นี่แหละหัวก็เคยเห็นใครไม่เคยเป็นไข้เลือดออกแต่เรารอดชีวิตมาได้ก็นี่แหละ ก็เลยไม่ค่อยเต็มเต็งเท่าไหร่หรอก <laughs> นะคุณโยม นั่นแหละถ้าเต็มว่าเต็มบาทเท่าไหร่ถ้าเต็มบาทหรือว่าถ้ามีปัญญาหลายก็นี่บรรลุอรหันต์ไปแล้ว <laughs> เนาะคนเราไม่มีคนที่ไหนหรอกที่จะเต็มเต็งเต็มบาทเด้อ อ๋อจ้าจ้าแม่นั่นแหละ จบแล้วนะแม่เนี่ยนั่นแหละคือเป็นลักษณะนี้หนึ่งอาการแรกนะจะไข้หนาวไข้จับสั่นแหละเหมือนใครเคยเป็นไข้จับสั่นบ้างไม่เคยใช่ไหมจะเป็นไข้ป่านั่นแหละ เราเคยเป็นแล้วไข้จับสั่นคือจะฝนน้ำแล้วก็ จะกินยาไออะไรล่ะฟ้าทลายโจรนะ กับยาพาราบวกกันแล้วก็จะเป็นยาเขาเรียกว่ายาหินน่ะเปลือกหอยอะไรไม่รู้พ่อเขามีชุดหนึ่งพ่อเขาซื้อชุดละ1,000 กว่าบาทนะคุณโยม มันเป็นเปลือกหอยทะเลนะเขาเรียกว่ายาเย็น นั่นแหละพอได้กินแล้วก็หาย อาการแรกนะที่เป็นไข้เลือดออกหนึ่งเวียนหัว อาเจียน ปวดตามเนื้อตามตัวไข้สูง ทานข้าวลงไปเนี่ยจะขมปากขมคอกินไม่ได้ อยากแต่จะนอนอย่างเดียว ไข้หนาวตัวร้อน สูงด้วยนั่นแหละ ถ้าไม่มียาเย็นนะเราบอกเลยเราไม่มีชีวิตรอด จริงๆคุณโยมมันตัวร้อนขึ้นมากเลยนะโอ้ไข้นี่ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะ37 38หนักเอาการนะคุณโยม37 37 <laughs> เกินบาทโอ้ยเนาะคุณสุภาพอะไรเกินบาท แมนอยู่แล้วเจ้าของถ่ายรูปยังปิดแย่งเบิ่งเจ้าของอยู่ <laughs> เห็นว่านั่นแหละธรรมดา การเซลฟี่ทำไมเขาถึงมีเซลฟี่เขาถึงถ่ายให้ดูนี่เป็นเรื่องราวอันนี้คือเราพูดให้ตลกขบขันไปด้วยนะคุณโยมอันที่ไม่สมควรที่จะเอาไปจำก็ไม่ต้องไปจำหรอกปล่อยไปตามลมไอ้ที่เรื่องสมควรจำที่ก็จำนะเราบอกเลยนะอาการนั้นนะไข้เลือดออกจะมีลักษณะนั้นเนี่ย นะสรุปแล้วนะนั่นแหละไข้เลือดออก นะเตือนภัยหน้าฝน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ เตือนภัยในเรื่องหน้าฝนในตอนอะไรตอนนี้อะไร ตอนนี้มีอะไรอาหารอะไรที่ยอดฮิต เห็ดชนิดไหนก็ละเห็ดละโงกเห็ดละงากระวังดีๆจะเจอเห็ดละงาก นะสมัยก่อนที่อย่างที่เราเคยพูดว่าวันนั้นเมื่อวานก่อนพูดว่ามีการขุดหลุมฝังเห็นแต่ข้อเนี่ย ใช่ไหมเคยมีไหมคุณโยมอันนี้หลวงพ่อท่านพูดให้ฟังเราตามคนแก่คนเฒ่าพูดมา ขุดหลุมฝังเพื่อที่จะให้เหงื่อมันออกนะ <laughs> เกินว่า <laughs> ก็ห้าสลึงเนาะเอานั่นแหละแม่เอา นั่นแหละคือเป็นลักษณะนี้ เห็ดถ้าเราไม่มั่นใจว่ามันกินได้ อย่าไปรับประทาน นะ อันนี้เตือนภัย แล้วเห็ดรวมเนี่ยเขากองอือเยอะอยู่เนี่ยเห็ดน้ำหนาวกันเห็ดน้ำหนาวอยู่เพชรบูรณ์เนี่ยเริ่มออกมาแล้วดิ เริ่มออกน้ำหนาวอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์ ก็คอนสารอยู่ชัยภูมิมันติดกันเนาะ <laughs> เห็ดน้ำหนาวเนี่ยเริ่มหลั่งลงมาแล้วที่ชุมแพนะ กองอือเยอะอยู่ ลืม แหม นั่นแหละไปชุมแพอย่างดีที่มื้อเช้า ลืมไปถ่ายเอากองเห็ด <laughs> นั่นแหละด้วยความที่แบบว่า ฟ้าวหลายบ่ได้จักคลิป <laughs> ได้คลิปมันนั่งรถไป <laughs> เท่านั้นแหละ เอาเท่านี้แหละ สำหรับวันนี้เนาะเราพูดถึงเรื่องเห็ด ต่อในเรื่องสองเตือนภัยเนี่ย นะ